จะเสียเวลามาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้าไปทำไม เอาเวลาไปใส่ใจไปสนใจตรวจสอบการบริหารประเทศของรัฐบาลครอบครัวตระกูลฮุนดีกว่าไหมชาวเขมร สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอ 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกกับกรณีที่มีข่าวว่าจะมีทีมงานจากกัมพูชา จะเข้ามาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้า ในระหว่างวันที่ 29-31 พฤษภาคม 2567 นี้ ทีมงานที่ว่านี้มาจากหน่วยงานกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของกัมพูชา โดยมีการประสานผ่านหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีการใช้โดรนมาบินอยู่ในบริเวณวัดด้วยสำหรับวัดภูม่านฟ้านี่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามีชาวเขมรมาตรวจสอบหลายครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยงานราชการของเขา หรือแม้แต่เซเลบคนดังของเขา ก็เคยมาตรวจสอบหลายต่อหลายครั้งแล้ว หน่วยราชการของเขมรเองก็ทำหนังสือออกมายืนยันแล้วด้วย ว่าไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งมันก็ทำให้หลายคนไม่สบายใจ และก็เกิดข้อสงสัยว่าเขมรมีสิทธิ์มาตรวจสอบอะไรวัดภูม่านฟ้า ซึ่งอยู่บนผืนแผ่นดินไทย มาคราวนี้มีข่าวว่าจะมาใช้โดรนบินบริเวณวัดอีกทำให้มีประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทย รวมถึงความเหมาะสมของทีมงานกัมพูชา ที่จะมาทำการบินโดรนบริเวณวัด และข้อสงสัยสำคัญ ทีมงานเขมรมีสิทธิ์มีอำนาจอะไรมาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้า อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 เพจวัดภูม่านฟ้าพญาช้างร้อง ออกมาให้ข้อมูลว่าจะมีคณะท่องเที่ยวเดินทางมาจากกัมพูชา เพื่อเยี่ยมชมวัดในวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ทางวัดไม่อนุญาตให้เข้าไปในบริเวณที่กำลังมีการก่อสร้าง เนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายได้ และไม่อนุญาตให้ผู้ใดก็ตามมาบินโดรน ถ่ายภาพมุมสูงของวัดภูม่านฟ้า ไม่ว่าด้วยวิธีการใด ๆ ก็ตาม ทางวัดขอความร่วมมือจากญาติโยมทุกคน ก็สรุปว่าทีมงานเขมรมาเที่ยวชมวัดได้ แต่ทางวัดไม่อนุญาตให้บินโดรนในบริเวณวัดนั่นเองครับ การออกมาประชาสัมพันธ์จากทางวัดแบบนี้ทำให้หลายคนสบายใจ มีการเข้าไปโพสต์ขอบคุณและให้กำลังใจทางวัดเป็นจำนวนมาก เอาละครับ ก็ถือว่ามารายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีที่จะมีทีมงานจากกัมพูชาเข้ามาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้าอีกแล้ว แต่อาจจะไม่ได้ตรวจสอบแล้ว แต่กลายเป็นมาเที่ยวชมวัดภูม่านฟ้าแทนนะครับ และสำหรับประเด็นต่อไป เพจอาเซียนสกายไลน์แชร์ข่าวจากสื่อเขมรคแมไทมส์มีการรายงานข่าวสรุปได้ว่าทางรัฐบาลกัมพูชามีการเปลี่ยนชื่อถนนวงแหวนลำดับที่ 3 ในพนมเปญโดยใช้ชื่อของประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงเพื่อเป็นเกียรติเนื่องจากเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้เกิดความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างจีนกับกัมพูชามีพิธีเฉลิมฉลองชื่อถนนใหม่อย่างเป็นทางการโดยมีนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานายฮุนมาเน็ตและตัวแทนจากรัฐบาลจีนคือทูตจีนในกัมพูชาที่พระราชวังสันติภาพพนมเปญพิธีนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ข่าวนี้ได้รับความสนใจจากทั้งชาวเขมรเวียดนามลาวและไทย ได้เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันความคิดเห็นของชาวเขมรนั้นมีทั้งภาคภูมิใจที่ได้ใช้ชื่อประธานาธิบดีจีนมาเป็นชื่อถนนในกัมพูชาและมีทั้งมองว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะถนนในพนมเปญ มีการตั้งชื่อบุคคลชาติอื่น ชื่อเมืองในต่างประเทศหรือแม้แต่ชื่อประเทศได้นำมาใช้เป็นชื่อถนนในพนมเปญก่อนหน้านี้แล้วดูเหมือนว่าข่าวนี้จะสร้างความพึงพอใจให้กับชาวเขมรพอสมควรสำหรับความคิดเห็นของคนไทยและเวียดนามมีทั้งให้ใส่ใจกับการบริหารของรัฐบาลมีความกังวลแทนว่าอาจจะติดกับดักหนี้ของจีนและรวมถึงมีการประชดประชันให้เปลี่ยนชื่อประเทศไปเลยเป็นการมองว่าจีนมีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อกัมพูชานั่นแหละครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปรับฟังมุมมองความคิดเห็นที่น่าสนใจจากข่าวที่รัฐบาลกัมพูชาเปลี่ยนชื่อถนนโดยใช้ชื่อประธานาธิบดีจีนมาเป็นชื่อถนนในพนมเปญ เริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกเป็นของชาวเขมรนะครับเขาแสดงความเห็นว่าพวกเราชาวเขมรภูมิใจที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอนุญาตให้รัฐบาลกัมพูชานำชื่อของเขามาใช้สำหรับชื่อถนนใหม่ของพวกเราถนนสีจิ้นผิงจะเป็นเครื่องหมายมิตรภาพที่แน่นแฟ้นระหว่างจีนและกัมพูชามีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวเวียดนามแบบประชดว่าหวังว่าจะมีถนนที่เรียกว่าฮุนเซนในใจกลางปักกิ่งคอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวเขมรนะครับเขามาแสดงความเห็นว่ามิตรภาพที่ยั่งยืนกัมพูชาและจีนชาวลาวคนต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่าไม่อยากเชื่อเลยแต่สักวันหนึ่งสปป.ลาวจะตามไปมีการตอบกลับจากชาวเวียดนามว่าเวียดนามจะช่วยลาวเพื่อเอาชนะกับดักนี้ชาวลาวคนเดิมตอบกลับชาวเวียดนามว่าเยี่ยมหวังไว้แบบนั้นด้วยระบบเศรษฐกิจลาวกำลังจะล้มละลายแล้วจะบอกคุณทีหลังมุมมองต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับมากล่าวด้วยประโยคสั้นๆว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนชื่อประเทศมีการตอบกลับจากคนไทยว่าถ้าเปลี่ยนชื่อประเทศคงเป็นประเทศไทยสาขา2เพราะคัดลอกไทยทุกอย่างเสื้อผ้าอาหารสถาปัตยกรรมสงกรานต์วัฒนธรรมคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวเขมรนะครับเขาแสดงความเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ตามธรรมเนียมตั้งแต่แรกถนนในพนมเปญมีมากมายหลายชื่อที่อ้างถึงผู้บริจาคและประเทศที่มีมิตรภาพต่อกันไม่ว่าจะเป็นถนนฮานอยถนนเมาเซตุงถนนสหพันธ์รัสเซีย ชาวเวียดนามคนต่อไปแสดงความเห็นว่าเมื่อก่อนถ้าคิดจะล่าอาณานิคมใช้กำลังทหาร วันนี้อาณานิคมรูปแบบใหม่ คือพลังการเงินซอฟต์พาวเวอร์และฉลาดขึ้น แต่แรงจูงใจร่วมกันคือสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวและให้ผลประโยชน์ที่ไม่ยุติธรรม บทเรียนจากศรีลังกายังอยู่ ชาวเวียดนามอีกคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ตอนนี้กัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองที่แข็งแกร่งเท่านั้น และศรีลังกาเป็นอาณาจักรจริงๆ เป็นหนี้จีน 100 พันล้านเหรียญสหรัฐ ต่อไปจะเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นของชาวไทยเราเขาแสดงความเห็นไว้แบบนี้ครับ คุณควรจับตารัฐบาลครอบครัวฮุน และรัฐบาลที่ล้มเหลว แทนที่จะมาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้า การก่อสร้างในประเทศของฉันครับ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วน ที่มีต่อข่าวกัมพูชาเปลี่ยนชื่อถนนมาใช้ชื่อประธานาธิบดีของจีน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าจีนไปลงทุนในโครงการยักษ์ใหญ่ หลายโครงการในกัมพูชา แต่ละโครงการก็ใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาล แต่ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ ถึงแม้จะมีเงินลงทุนจากจีนเป็นจำนวนมากก็ตาม เนื่องจากยังมีข่าวรัฐบาลกัมพูชา เข้ามาขอกู้เงินจากรัฐบาลไทยให้เราเห็นกันอยู่นะครับ และข้อบ่งชี้อีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือ มีชาวเขมรจำนวนมากหลั่งไหลกันเข้ามาทำงานในประเทศไทย ทั้งแบบถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย การเข้ามาแบบผิดกฎหมายของชาวเขมรบางคน เข้ามาสร้างปัญหาก่ออาชญากรรมในประเทศไทย เป็นข่าวออกสื่อให้เราเห็นกันอยู่เป็นประจำ การที่ชาวเขมรมาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้าหลายต่อหลายครั้งแล้ว ก็ไม่เห็นมีผลอะไร ชาวเขมรคุณเอาเวลาไปสนใจตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลตนเอง เพื่อทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี จะได้ไม่ต้องลักลอบเข้ามาทำงานในเมืองไทยแบบผิดกฎหมายเป็นจำนวนมาก เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ บางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัย และสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพ หรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ